ลิขิตรักทราช อี พี ที่ ยี่สิบสาม ในห้วงจิต นางเห็นเส้นพลังสีเงินไหลวนมารวมกันตรงหน้า มันไม่ใช่เพียงแสงแต่มันมีเสียงความรู้สึกและอารมณ์ ทันใดนั้นแรงปะทะรุนแรงบางอย่างพุ่งเข้ากระแทกจิตของเธอ นางกัดฟันพลังลมหายใจภายในลำคอปั่นป่วนจิตสำนึกเกือบหลุดลอย เจ้าไม่ควรผ่านขั้นนี้ง่ายดายนักเสียงหนึ่งกระซิบ นั่นไม่ใช่อวินซีแต่นางจำเสียงนี้ได้มันเคยแทรกเข้ามาในฝัน การเลื่อนขั้นพลังแปรเปลี่ยน ซูเหยียนรวบรวมจิตทั้งหมดจุดศูนย์กลางในหน้าผากปรากฏแสงเรืองรองสีม่วงเงิน พลังมิติพุ่งกระจายรอบตัวราวกับแรงลมหมุนที่แทรกซึมโลกแห่งความจริง เคร้งงง หินศิลากลางลานแตกร้าว เส้นพลังในอากาศบิดเบี้ยวไปมาก่อนจะบรรจบเข้าหากันราวกับถูกมือมองไม่เห็นจัดระเบียบอวินซีเบิกตาขึ้นเล็กน้อย นางควบแน่นเกลียวมิติได้แล้วเขาพึมพำเร็วเกินไป ผลจากการเลื่อนขั้น เมื่อซูเหยียนลืมตาอีกครั้งสิ่งที่นางเห็นไม่ใช่เพียงสายหมอก แต่ในดวงตาของนางกลับปรากฏเกลียวแสงสีม่วงอ่อนที่หมุนวนอยู่ภายในม่านตา ตอนนี้ข้าสามารถเปิดประตูมิติระยะสั้นได้แล้วนางเอ่ย ไม่ใช่แค่เปิดเจ้าสร้างช่องว่างของมิติเองได้แล้วอวินซีกล่าวด้วยแววตาลึกล้ำ และในช่องว่างนั้นไม่มีอะไรฆ่าเจ้าได้ ปิดท้ายด้วยเงาใหม่ของภัยร้าย ที่ชายแดนของหุบเขาหมื่นหมอก ร่างในผ้าคลุมดำเดินผ่านม่านหมอกหนาพวกมันไม่ใช่มนุษย์ธรรมดาแต่คือมารผู้ถือป้ายมิติสิ่งมีชีวิตที่อาศัยพลังมิติจากพรรคมารเพื่อล่า ผู้นำในหมู่พวกมันส่งเสียงหัวเราะเบาๆนางเริ่มปลุกพลังแต่ยิ่งพลังฟื้น นางก็ใกล้คืนร่างเดิมเข้าไปทุกที